วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูเอ้ยเดี๋ยวเราพาไปล้างรถกัน เรามีร้านอยู่ร้านหนึ่งอยากแนะนำก็คือสามารถไปล้างรถได้ภายใน สิบ นาที สิบ นาที สิบห้า นาทีนี่แหละล้างปื้อภายนอกปื้อแบบไวมากแล้วไม่ต้องลงจากรถด้วยสำหรับสาวๆที่ขับรถนะคะแล้วกังวลว่าเนี่ยลงจากรถแล้วเขาจะขยับรถเราขยับเองค่ะนั่งอยู่บนรถไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะแล้วเขาก็จะล้าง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 ให้แต่ว่าคุณภาพเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปตามดูคลิปแล้วกันเนาะว่าใช้ได้ไหมแล้วก็ราคาค่าล้างก็จะประมาณร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบนี่แหละก็ดูสภาพรถนะตอนนี้สภาพรถนี่คือแบบ เนี่ย แต่แหละเดี๋ยวจะไปล้างแบบเร็วๆเพราะตอนเนี้ยคือรีบอะต้องไปที่อื่นต่อแล้วมันไม่ค่อยมีเวลาอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยต้องแบบต้องต้องด่วนนิดนึงอะเนาะเอาเอาเน้นเอาสวยแบบสวยภายนอกคร่าวๆก่อนละกันไปะ แต่ว่าร้านเนี้ยเขาเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะต้องบอกก่อนก็คือดีคือจะไปล้างตอนกี่โมงก็ได้ฉันว่างตอนตีสองก็ไปล้างอะไรอย่างเงี้ยคือร้านเนี้ยมันดีตรงที่ไม่ต้องนั่งรอไงเพราะว่าปกติเป็นคนไม่ชอบรอการล้างรถเลยล้างรถทีสามสี่ชั่วโมงบ้าไปแล้วคือไม่ชอบคือเสียเวลาคือเอาเอาเวลาที่แบบว่านั่งล้างรถแบบนานอย่างเงี้ยนะแล้วไปทำอย่างอื่นดีกว่าร้านมันอยู่ตรงเอ่อลาดพร้าววังหิน อยู่ในปั๊มน้ำมัน โอเคเราอะ เราไม่ต้องลงจากรถ นี่เดี๋ยวฉันจะทำให้ดูนะคะ ไปไปต่อแถวต่อแถว ล้างรถก็ต้องต่อแถว <laughs> อันนี้นี่เดี๋ยวจะวนล้างรถให้ดูแล้วนะคะนี่นะคะเราจะไม่ต้องลงจากรถเลยสบายสบายโอ้ยใจเย็นป้าจ๋า เชิญเชิญเชิญ ล้างไปเขาก็จะล้างอย่างนี้แหละเราก็รอบนรถผู้หญิงไม่ต้องลงจากรถนะคะ แล้วก็เร็วด้วย จับเวลาจับเวลาจับเวลาสิคะจับเวลา จับเวลาเลย จับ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 เวลาเลย
ดูจากการล้างของเขา ถือว่าเป็นการล้างน้ำที่ฉีด ฉีดอัด ตอนแรกล้างฝุ่นก่อน ล้างฝุ่นออกเดี๋ยวจะล้างโฟม
นั่งรอเหมือนคล้ายๆเครื่องล้างรถนะคะ ตอนสมัยเด็กๆอ่ะเคยเข้าเครื่องล้างรถแป๊บเดียวพ่อชอบล้างรถบ่อยมากก็คือเข้าไปในเครื่องอ่ะฟุ๊บฟุ๊บฟุ๊บสิบนาทีก็ออกมาแต่บอกเลยว่ารอยขนแมวเต็มค่ะ <laughs> อันนี้แต่แถวเนี้ยมันไม่มีเครื่องล้างรถก็คือเหมือนกับ คนไม่นิยมอ่ะเพราะว่าน่าจะทำให้รถอ่ะมันติดขนแมวแล้วมันก็ ห่างหายไปอ่ะแล้วก็ไม่ได้เจอแล้วก็เนี่ยมีร้านเนี้ยแหละที่ที่เป็นคนล้างแล้วค่อนข้างไวมากอะไรอย่างเงี้ยก็ ก็มันก็ดีอะไวดีมันมันดีตรงที่มันไวดีอะ แป๊บเดียวเนี่ยเดี๋ยวรอนับเนี่ยได้นับเนี่ย ยังไม่เกินไม่เกินสิบนาทีอ่ะก็คือจะเสร็จแล้วเราก็จะนั่งอยู่บนรถทำอะไรสวยๆงามๆอะไรของเราเราก็ทำไปอยากทำอะไรก็ทำไปเล่นโทรศัพท์ก็ได้อะ ขนาดรอล้างรถเนี่ยแป๊บเดียว เนี่ยเห็นไหม ตาแนวตาแน่ตาแน่เล่นโทรศัพท์ไปใช่ไหมเดี๋ยวเขาก็ล้างโฟมละอ่ะเขาฉีดโฟมค่ะฉีดโฟม เหมือนละเหมือนเหมือนล้างล้างรถเหมือนในนั่นเลยเหมือนตู้ล้างรถอัตโนมัติเลยอ่ะเป็นอย่างนี้แหละก็จะมีล้างน้ำก่อนแล้วก็ฉีดโฟมแล้วก็แล้วก็ใช้เครื่องปั่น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 แล้วก็ล้างออกอะไรแบบเนี้ย แต่วันนี้เราจะไม่ดูดฝุ่นนะเพราะว่าเรารีบเดี๋ยวเอาไว้ไปล้างแบบ สวยๆที่ อีกร้านหนึ่งเดี๋ยวจะพาไปรีวิวร้านแบบดีๆสวยๆอ่ะ ร้านเพื่อนเขาเองแหละอันนี้ก็ล้างแบบ แบบควิกลี่ไปก่อนนะ สำคัญนะคะคือที่เนี่ยเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงคือเพื่อนๆว่างตอนไหนแล้วแบบโอ๊ยฉันไม่มีเวลาเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบโอ๊ยฉันอยากล้างรถตอนไหนก็ตีหนึ่งตีสองอะไรอย่างเงี้ยก็มาที่นี่ได้แล้วเขาก็ยังเปิดให้บริการอยู่ตลอดเวลา
Real talk, just Rat Pack.
Yeah.
Besides that, nobody I trust.
Yeah. Back again like I never left. Young Sinatra said that's to the death. We turned up till we go deaf. Rep rap pack to my last breath. I cut records like Kid Cudi. Day and night, that's all. Save up and pay attention. Money can't buy happiness, but that shit can support it. Cause what's a family of five if you can't even afford it?
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ ไม่เกินห้านาทีเนี่ยเช็ดเสร็จเรียบร้อยเงางามเว็บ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 หมดเลย ล้างรถแบบด่วนๆเลยนะคะรีบๆเนี่ยก็คือต้องเนี่ยใช้บริการที่นี่นะคะก็คือเร็วไวเร็วมากไวมากแล้วก็เราก็ไปทำอย่างอื่นได้ โอเคไปละเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย